สวัสดีครับ วันนี้เรามา Go Around กันที่ไอคอนสยามกันอีกแล้วนะครับ เป็นที่ที่เราคุ้นเคยนะครับ เวลาจะมีงานอีเวนต์นิทรรศการเจ๋งๆของทางอนิเมะนะครับ วันนี้เรามาในงานของ Dragonball Heroes Rise Asia Tour Thailand นะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และไม่ใช่เพียงแค่ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เป็นครั้งแรกในเอเชียเลยนะครับ โอ้เรียกว่าตื่นเต้นมากๆครับสำหรับแฟนๆ Dragonball ครับ โดยเฉพาะสาวกของอาจารย์โทริยามะอากิระครับ ที่ท่านล่วงลับไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับโอ้ผมเสียใจเสียดายมากๆครับ ตำนานของเราเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนความหลังไปฟื้นฟูความหลังวัยเด็กของเราครับ กับดราก้อนบอลที่มีความทรงจำกับเรายาวนานมาตั้งโอ้หลายสิบปีมากๆครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลยครับ เข้ามาโซนแรกเราก็จะเจอกับเจ้าเมฆสีทองให้เรารับบทเป็นโกคูหรือว่าโงกุลนะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะ ให้ได้มานั่งโพสท่าถ่ายรูปกัน โดยทาง staff ก็จะให้เราสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตั้งแอป ในการชมนิทรรศการด้วยนะครับ โดยจะเป็นการทำภารกิจในด่านต่างๆ เพื่อสะสมคะแนนไปรับของรางวัลได้นะ เนี่ยพอผ่านด่านก็กดตรงนี้ครับ สแกน คิว อาร์ ในแต่ละด่านได้เลย สังเกตฐานด้านล่างใต้เมฆเนี่ยเขาใช้วัสดุสะท้อนคล้ายๆกระจกทำให้มันดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับลอยได้จริงๆด้วย มาไปขี่เมฆสีทองกัน มาห้องต่อไปครับ ภาพความทรงจำวัยเด็กของเรากลับมาเลยครับ กับบลูมาและโงกุลตอนเด็ก ที่เจอกันเป็นครั้งแรก ซึ่งรูทการเดินชมเนี่ยเขาก็จะไล่เรียงไปตามยุคในแต่ละเรื่องเลยนะครับ นี่มีป้ายเตือนสำหรับพวกมือบอลนะครับ ระวังไว้นะ <laughs> อ่ามีบูมาแล้วก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ ขนาดเท่าจริงสวยมากนะครับ แต่ว่าขอเตือนนะครับ ห้ามขึ้นไปขี่นะครับ นี่เจ้ามอเตอร์ไซค์จาก Capsule Corporation และโซนนี้ครับคือโซนกิจกรรมที่บอกไปในช่วงแรกนะครับ คือจะเป็นจอ interactive ใช้เซ็นเซอร์ในการจับเคลื่อนไหวของเรา ให้ทำท่าทางปล่อยพลังคลื่นเต่าตามสเต็ป ไหนมาลองหน่อยดิ คาเม ฮาเมฮา และตอนนี้เราก็ถึงหน้าบ้านของเจ้าของพลังคลื่นเต่ากันแล้วครับ กับผู้เฒ่าเต่าจอมลามกของพวกเรานี่เอง มาเซลฟี่กันหน่อยครับ นี่ที่เรียกกันติดปากว่าผู้เฒ่าเต่านะครับ จริงๆเขามีชื่อว่าท่านมุเทนโรชินะ ใครไม่ไป แต่เถาไปไปนะ นี่เอาไปหนึ่งตับ กับฉากในตำนานเนี่ย ภาคตอนเด็กๆมันสนุกที่สุดของดราก้อนบอลจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมเจ้าโมเดลเนี่ยถอดแบบเรียกว่าแทบหลุดออกมาจากในมังงะเลยทีเดียว และนี่ครับเป็นหอคอยคารินที่มีให้เราได้ปีนโพสท่ากันถ่ายรูปด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นหอคอยสูงมากๆ ปีนอย่างเหนื่อยนะครับกว่าจะเจอท่านคาริน มี prop ของท่านคารินมาโชว์ด้วยนะ โซนต่อไปนี่คือร่างแรกของจอมมารพิกโกโลที่ดูแก่ๆเหี่ยวๆ แต่ร้ายไม่เบาเลยนะครับ หืมเขาทำออกมาตัวใหญ่มากๆครับ ดูมีพลังสุดๆแหละ และร่างต่อมาพิกโกโลจูเนียร์ ที่ร่างแรกเขาปล่อยไข่ออกมาครับ เพื่อให้ทิ้งเชื้อเกิดเป็นร่างใหม่นั่นเอง น่ารักนะเนี่ย ทางด้านนี้จะเป็นตารางการปะทะกันของการต่อสู้ในเวทีประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพ โฆษกบนเวทีนี่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย นี่ครับเรามาถ่ายรูปกับเวทีประลองได้ด้วยนะครับ คลาสสิกมากแหละ และมีเจ้าพิคโคโรร่างยักษ์ให้เราได้ถ่ายรูปคู่ด้วย และมาถึงเกมอีกโซนครับ คราวนี้เป็นการใช้พลังกักขังจอมมารพิคโคโลลงในหม้อหุงข้าวนั่นเอง จำกันได้ไหมเนี่ย อ่านกันสนุกเลยนะครับตอนนั้น นี่ครับหน้าตาหม้อหุงข้าวกักจอมมารพิกโกโลก็มีมาโชว์อยู่ด้วย ไปต่อห้องต่อไปครับ นี่เป็นโซนของการมาเยือนจากเหล่าชาวไซย่าทั้งหลาย และนี่ก็ฉากป๋าเบ้ปะทะกับโงกุนตอนโตแล้วนะ มี prop สเกลเตอร์ด้วย โอ้ตอนเด็กๆจำได้ครับ มีทำเป็นของเล่นมาขายด้วยครับ ตอนนั้นอยากได้มาก เจ้าราดิส ตอนจับโกฮังครับร้องแงแงเชียว และคุณลุงพิกโกโร่ในร่างวัยหนุ่ม ตอนนี้เริ่มเทใจมาฝั่งพระเอกหน่อยๆแล้วนะ และนี่คือหนึ่งในฉากความทรงจำของผมเลยครับ ที่คุณลุงพิกโกโร่ใช้ท่านี้ทะลวงท้องราดิสและโงกุลพร้อมกัน จากนั้นโงกุลก็ม่องเท่งไปสวรรค์ใช่ไหมเนี่ยเขามี prop ให้เราเดินขึ้นสวรรค์ไปเหมือนโงกุลเลยครับ จะเป็นเส้นทางหลังมังกรแบบนี้เลยเหมือนในมังงะ แต่เตือนไว้ก่อนนะครับว่าทรงตัวดีๆหน่อยอาจจะมีลื่นได้ มาแชะภาพซะหน่อยครับ จัดไป ห้องต่อไปปาเบ้กลายร่างเป็นลิงยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ฉากนี้เด็ดมากครับ มาถ่ายเล่นกันได้ครับ ช่วยด้วยโงกุล และตอนนี้เรามาถึงดาวนาเมกแล้วนะครับ ในเจ้าหนูดันเด้ที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับพิโกโร่ทั้งดาวเลยนะครับกำลังรวบรวมดราก้อนบอลเพื่อเรียกเทพเจ้ามังกรขึ้นมา และตอนนี้ในการ์ตูนคือได้เจอแก๊งกีนิวใช่ไหมนี่แหละครับ เกมในโซนนี้คือเราต้องทำท่าประจำตัวของหน่วยรบกีนิวทั้งห้าครับ ซึ่งจะมีครบ ห้า จอเลยครับ ห้า character เลย และความเจ๋งโซนนี้ครับ คือมันสามารถทำท่าแปลงร่างพร้อมกันได้ ห้า คนแล้วครับโอ้เสียดายครับ มีสมาชิกไม่ถึง ห้า คนไม่งั้นมีฮาแน่นอน นี่ตอนสุดท้ายจะมีถ่ายรูปเราขึ้นจอด้วยนะ นี่ครับยานท่านฟรีเซอร์ แต่เขาบอกว่าเสียใจด้วยครับ เขาให้แค่เด็กที่สูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนขึ้นยานได้เท่านั้นจ้า นี่ส่องยานด้านในซะหน่อยครับ แหมไอ้หนู อยากเป็นฟรีเซอร์บ้างเหรอ พูดถึงก็มาครับ เจ้าฟรีเซอร์ แต่เป็นร่างสี่นะครับ ผมเองชอบร่างนี้มากๆครับ มันเท่สุดเลย และปาเบ้กับยานแคปซูล ดู detail นี่สิ อยากหยิบสเกลเตอร์มาใส่บ้างจังเนี่ย นี่เจ้ายานแคปซูลครับ แต่ว่าเข้าไปนั่งไม่ได้นะครับ ขอบอก มาถึงโซนแก๊งหุ่น Android ครับของด็อกเตอร์เกโรมาพร้อมหน้ากันเลยนะครับ มาครบทั้งหมายเลข สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยืนเรียงกันอย่างโคตรเท่เลยอะ และการเปิดตัวพระเอกของเรา ทรังส์หรือว่าทังคูดนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกเหมือนเดิมครับ มาพร้อมกับยานจาก Capsule Corporation โอ้จำได้ครับ ตอนในอ่านการ์ตูนครั้งแรกเนาะโห นี่ไข่วะเนี่ยโคตรเท่เลยอะ มาถึงเจ้าเซลล์ร่างที่หล่อที่สุดนะครับ ซึ่งมาแค่สองร่างนะครับ คือร่างนี้กับร่างบวมเป่งมาเชียว ตรงนี้เขาก็ให้เรามาแชะภาพกันทำท่าแบบนี้เลยครับ และมาถึงภาคจอมมารบูครับ นี่คู่พ่อลูกปล่อยพลังสุดเท่ ร่างฟิวชั่นของทรังส์และโกเทน แต่รวมร่างแล้วผมจำชื่อไม่ได้นะ และแน่นอนครับ จอมมารบูตัวอ้วนจอมเขมือบของเรา แต่มาแค่ร่างเดียวเองอะ แน่นอนครับเกมด่านนี้คือเราต้องทำท่าฟิวชั่นกันนั่นเอง โอ้โหมาดูตัวเองทำท่านี้จะฮาไปไหนเนี่ย และยังมีอีกเกมครับ คือให้เราต่อยรัวๆตามทิศทางที่ขึ้นในจอนะครับ บอกเลยครับ เกมนี้เล่นเอาเหนื่อยเรียกเหงื่อมากๆครับ ปวดแขนก็เลยทีเดียวอะ นี่มีโงกุลปล่อยบอลเกงกิอยู่ด้วย ต่อไปเป็นโซนสุดท้ายแล้วครับ ต้องออกตัวก่อนนะว่าหลังจากจอมมารบูเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูต่อแล้วอะเนื้อเรื่องช่วงนี้ผมเลยจะไม่อินเท่าไหร่ครับ ทรังส์นี่ดาบเบอร์เริ่มเลยเว้ย โอ้ยฉากนี้อลังการมากครับ โกคูปะทะจิเรน ถ้าเป็น figure โมเดลเล็กๆหน่อยนะครับโหผมว่าจะสวยมากเลยอะ เอ๊ะ คู่นี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ ใครตอบได้มาเม้นหน่อยสิ นี่โกจิต้ากับโบรรี่อย่างเท่ และปิดท้ายด้วยการให้เรามาเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่ากันแบบพร้อมหน้ากันเลยครับ อ่ะเดินกันแบบเต็มอิ่มจุใจแล้วครับ แต่ใครยังไม่สาแก่ใจยังคันไม้คันมืออยากจะเสียตังค์นะ ออกมาเราก็เจอแน่นอนครับ โซนขายของดักรอพวกท่านอยู่แล้วครับ พวกของเล่น figure โมเดลเนี่ยมีพร้อมเลยครับ มีหมดเลยทั้งบันเพรสโตบันได เอส เอช เอฟ โอเดงย่าดราก้อนบอล แต่เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ซองโคตรใหญ่เลยอะ นี่นี่ผมลองเอามาเทียบกับขนาดปกติด้วยนะครับ ดูสิ เฮ้ยมันใหญ่เวอร์เลยอะ และแน่นอนครับ เขาก็มีอัลบั้มสะสมการ์ดจำหน่ายอยู่ด้วย ซึ่งทางโอเดงย่าเนี่ยเขาออกมากี่รอบไม่รู้นะครับ ผมเองเก็บแค่รอบแรกเนี่ย แล้วก็หลังๆผมไม่ได้ตามแล้ว ใครอยากได้ไปสะสมก็ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกตุ๊กตายัดนุ่นด้วยนะครับ มีหลากหลาย character เลย ไอ้ลูกลูกบอลดราก้อนบอลก็มี เมฆสีทองก็มีฮะ เอ้ยแต่อันนี้เจ๋งนะครับ หมอนดราก้อนเรดาร์ของบลูมาครับ เฮ้ยสุดจริงอะ หมอนดราก้อนบอลนี่ประมาณ หกร้อย นิดๆครับ อ่าใครรักใครชอบ Dragonball เป็นแฟนตัวยงก็ห้ามพลาดงานนี้เลยครับ มันฟินแบบสุดๆไปเลยเชียว ภาพความทรงจำวัยเด็กเนี่ยกลับมาให้หายคิดถึงได้ดีมากๆเลยครับสำหรับราคาบัตรก็มีหลากหลายราคานะครับ ใครสะดวกราคาไหนแบบไหนก็ตามนี้เลยครับ สามารถซื้อทางออนไลน์หรือว่าซื้อหน้างานได้เลย งานจะมีถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ยังมีเวลาอีกเยอะครับ ไปตามกันได้ที่ไอคอนสยามชั้น หก นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปพาเที่ยวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาเที่ยวที่ไหนคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ